สวัสดีครับ วันนี้มา พูดถึงวิธีการ ซ่อม หรือดัดแปลงนะฮะ น่าจะเป็นดัดแปลงมากกว่า ตัวชาร์จถ่าน lithium ion นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดเบอร์ นี่ครับ 18650 ที่จริงมันชาร์จตัวเล็กกว่าก็ได้นะ ถ้าเป็นถ่านชนิด lithium ion หรือว่า lithium polymer ผมก็คิดว่าได้เหมือนกัน ตามสเปคแล้วรองรับไฟ AC 100 ถึง 240 โวลต์ แล้วก็จ่ายแรงดัน 3.7 500 มิลลิแอมป์จริงๆแล้วมันจ่าย 4.2 นะฮะ ตัดที่ 4.2 สำหรับสเปคของถ่าน lithium ion lithium polymer ก็น่าจะเช่นกัน ทีนี้ตัวนี้มันเสีย ได้ยังไงก็คือ ผมเสียบทิ้งเอาไว้ตอนที่ฝนตกฟ้าร้อง ฟ้ามันผ่าแถวบ้าน มันก็เลยเสียบไม่ติดอีกต่อไป ไฟไม่ขึ้น ตัวนี้เวลาใช้ตอนแรกนะ ก็ เสียบปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นสีแดง กึ่งกึ่งแดงเขียวสองสี พอเราใส่ถ่านไป เราชาร์จจนเต็มมันจะขึ้นเป็นสีเขียว แต่มันสีแดงมากขึ้นด้วยแหละ สีเขียวมากกว่า ต่อไปเลยนะครับ ผมก็จะเริ่มรื้อชึบ อันนี้เป็นส่วนของวงจรภาคไฟนะฮะ ภาคที่รับไฟ อันนี้เป็นขั้วที่ต่อกับไฟ AC น่าจะเป็นวงจร switching นะครับ ตรงนี้เป็นหม้อแปลง เขาทำเส้นขาวไว้ ก็คือสองส่วนนี้จะแยกกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงฝั่งออกนะครับ ผ่านออกมาตรงนี้จะเป็นไดโอด ผมถอดออกไปแล้วเพื่อจะตัดวงจร แล้วก็ ในทางที่ดีอ่ะ ถ้าเราจะใช้ตัวนี้แบบ safe ๆเลยอ่ะ ให้ตัดสองเส้นนี้ออก แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มัน แยกวงจรกันอยู่แล้ว มันเป็นหม้อแปลง ไฟตรงด้านนี้จะเป็นไฟบวกนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นด้านลบ ผมไม่แน่ใจว่า แรงดันที่ออกมาจากหม้อแปลงเนี่ยผ่าน half bridge แล้วมันจะเป็นกี่โวลต์ แต่สังเกตดูตรงนี้ ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันลายวงจร น่าจะเป็นขั้วต่อ USB นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า <coughs> เป็นขั้ว ไฟที่จะ จ่ายออกหรือว่าจ่ายเข้า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตรงนี้จะเป็น shunt regulator นะครับ เบอร์ tl431 ส่วนตรงนี้จะเป็นทรานซิสเตอร์ Epitaxial นะครับ NPN เบอร์ SS8050 โอเค ตอนที่มันเสียแล้วผมวัดไม่มีแรงดันออกมาจากจุดนี้ ผมไม่แน่ใจอาจจะเป็นทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ มันมี2ตัว อาจจะเป็นตัวใดตัวหนึ่งที่เสีย แต่ผมวัดแล้วมันไม่เสียก็เลยไม่รู้จะแก้ยังไง หม้อแปลงก็ไม่ขาด นี่ครับด้านบนของมัน อันนี้เป็นวงจรที่ผมแก้ไปแล้ว ขอโทษที ลืมถ่ายตัวก่อนแก้ นี่ครับหม้อแปลงตัว switching อันนี้เป็นชุด เดี๋ยวนะ ชุดบนนี้ ชุด AC ตัวนี้ก็เป็นขั้วนะครับ ขั้วบวกของแบต ตัวนี้เป็นหลอดไฟแสดงฐานะ ตัวนี้เป็น shunt regulator ตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์ SS8050 นะ วงจรชาร์จจะมีแค่ กลุ่มนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็น AC ที่จริงถ้าไม่ใช้เราถอดอะไรเอาไปเก็บไว้ใช้งานอื่นได้ นี่นะครับผม ใช้เบอร์นี้ tl431 มีวงจร reference ในตัว ผมไปค้นดูวงจรมัน ผมแกะลายวงจรออกมาได้เป็นตัวนี้ อันนี้เป็น แหล่งจ่ายไฟอันเดิมนะครับขั้วลบขั้วบวก อันนี้เป็นหลอดไฟ หลอดไฟตัวที่แสดงสถานะทำงาน พอเสียบปุ๊บไฟจะเข้าตัวนี้เลยนะฮะ ส่วนตัวนี้เป็นแสดงสถานะตอนแบตเต็ม ตัวนี้เป็น shunt regulator ตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์ พอดีในวงจรในโปรแกรมนี้มันไม่มีเบอร์ 8050 ผมก็เลยใช้ generic ไป ตัวนี้เป็นตัวเก็บประจุ ผมใช้แทนตัวถ่านนะฮะ ตัวแบตเตอรี่ ตัวนี้เป็น R ที่ ใช้กำหนดค่าแรงดัน อ้างอิง ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจนะ หาไปหามาไปเจอตัวนี้ เขาบอกว่ามันสามารถใช้เป็นตัวแสดงผลของแรงดันได้ ก็คือ ถ้าแรงดันถึงเนี่ย ถึงค่าที่คำนวณไว้เนี่ย มันจะทำงาน ไอจากหน้าที่แล้วนะฮะ ขา C ตัวนี้ เป็นเหมือน Open Collector ของทรานซิสเตอร์นะฮะ ก็จะทำให้กระแสผ่านลงมาได้ มันก็จะทำงาน อันนี้คือที่ผมเดานะ ลองคำนวณดูค่าที่แกะออกมาจากวงจรนะฮะ R1 วงจรมันจะคล้ายๆนี้สังเกตดู มี R2 ก็คือจากขา reference ลงไปที่ ขา reference ลงไปที่ขา ไหนนะ ขา A จะเป็น R1 ตัว แล้วก็ จากตัว reference ไปที่ ด้านบนก็จะเป็น R อีกตัวหนึ่ง ลองมาใส่ค่าดู มันได้มา 4.3 โวลต์ จริงๆแล้วมันเป็นนะมันไม่ใช่ 4.3 มันเป็น น้อยกว่าหน่อยหนึ่ง 3.6 หารด้วย 5 บวก 1 เป็น 1.72 1.72 คูณด้วย 2.5 4.3 3.6 หารด้วย 5 1.72 คูณด้วย 2.5 อ้าว ครับ ขอโทษ เหมือนผมจะคำนวณ อีกครั้งแรกหรือยังไงเนี่ย มันจะหายไป 0.6 โวลต์ ผมก็น่าจะ คิดว่ามันเป็น บวกกับตัวเนี่ยนะฮะ รอยต่อตรงเนี้ยที่มันจะตัดพอดี แต่ดูแล้วน่าจะเป็น อันนี้มากกว่า ตัวเนี้ย ตัว reference เนี่ย จะมาวัดแรงดันจากตัวนี้ครับ ตัวขั้วบวกของแบตเตอรี่ พอแบตเตอรี่ที่เราจ่ายไฟเนี่ย มันถึงแรงดันที่เราคำนวณไว้อะคือ 4.2 ปุ๊บ มันก็จะตรงเนี้ย ตัว ทรานซิสเตอร์ข้างในตัวเมื่อกี้นะครับ มันก็จะทำงาน ส่งผลให้กระแสมันไหลผ่านตรงนี้ลงมา ก็คือไม่ไปเข้าตัวทรานซิสเตอร์ที่ปล่อย กระแสลงไปชาร์จแบตตัวนี้นะฮะ ก็จะทำให้ มันหยุดนำกระแส ทีนี้ ลองดูวงจรมันทำงานยังไง นี่นะครับ ตอนนี้แบต อันนี้แสดงแรงดันของแบตเตอรี่ เราให้มันเป็นศูนย์ก่อน ช็อตทิ้งก่อน อันนี้เป็นแรงดันที่จะเข้ามาชาร์จนะฮะ อันนี้เป็นหลอดไฟ เขียวกับแดงติดพร้อมกันอยู่ พอเรากดชาร์จก็คือเหมือนเอาถ่านใส่เข้าไปนะครับ แรงดันก็จะค่อยๆเพิ่ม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 ขึ้น แล้วก็จะไป สังเกตกระแสนะฮะ อันนี้คือกระแสที่ชาร์จ กระแสจะลดลง ตามแรงดันที่เพิ่มขึ้น แล้วตามหลักแล้วมันจะไปหยุดแถวๆ 4.1 4.2 โอเค ลองใหม่ อันนี้ช็อตถ่านทิ้งก่อน สังเกตไฟแสดงสถานะนะครับ พอเรากดชาร์จปุ๊บ ไฟจะดับ เห็นไหมฮะ แล้วก็มันจะไปสว่างเต็มที่ตอนที่แรงดันมัน เห็นไหม ตอนแรงดันมันเต็มแล้ว การทำงานก็น่าจะเป็น ตอนที่กำลังชาร์จทีแรกนะฮะ กระแสมันลงมาทางนี้ มันเลยไปแย่งกระแสที่เข้าตัวนี้นะฮะ เข้าหลอดไฟ หลอดมันก็เลยเบา ชึบเห็นไหมฮะ ตัวมิลลิแอมขึ้น max อันนี้ผมตั้งไว้เป็นมิลลิแอม พอมัน max ก็หมายความว่ามันเกิน 1,000 มิลลิแอมก็คือ 1 แอมป์ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทนประมาณ 1.5 แล้วก็ตัวแบตลิเธียมนะฮะ ไอ การชาร์จความจุครึ่งนึงของมันอะใช้เวลาน้อยน้อยกว่าตัวจากครึ่งนึงไปจนเต็ม ก็คือจะไม่ร้อนนานมาก ตอนแรกอะกระแสมันเยอะเห็นไหมฮะหลอดไฟจะดับ พอ ชาร์จใกล้ๆเต็มปุ๊บ กระแสตรงเนี้ยจะน้อยลง ไอ้ที่เราแย่งมาจากทางเนี้ยมันก็จะแย่งน้อยลง มันก็จะไปเข้าหลอดเต็ม ทีนี้ จากที่เราใช้ของเก่าตัวนี้จะเป็น 390 โอห์ม มันช้ามาก กระแสที่เข้าแล้วก็แรงดันตรงเนี้ยมันไม่ถึง 4 ประมาณ 4 อ่ะ 4 นิดๆอะไรเงี้ย ก็เลยลองหาวิธีดูก็คือแก้ด้วยการลดค่าแรงดันตรงนี้ ผมคิดว่ามันเป็นเพราะว่าแรงดันตัวที่มาจากตัวหม้อแปลงเนี่ยครับ มันมากกว่า 5 โวลต์แต่ไม่รู้เท่าไหร่ ผมก็ไม่แน่ใจ เขาก็เลยให้ตัว R ตัวนี้มาเยอะหน่อย โอเค ที่ผมเปลี่ยนทั้งหมดก็จะมี R ตัวนี้ครับ 390 เปลี่ยนเป็น 150 แล้วก็ R ตัวที่อยู่ข้างล่างด้านขาลบ ตอนแรกมันเป็น 1.5 ผมเห็นรอยดำๆ ผมไม่มี 1.5 ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น 0.5 แทน แล้วก็ R ตรงหลอดไฟ หลอดแดงมันสว่างเกินไปนะ ผมตอนแรกมันเป็นค่า 1.5K ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น 3.9 เพราะผมมีค่านี้อยู่ มันก็สว่างน้อยลงมาหน่อย ให้เราเห็นหลอดเขียวได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค ไปดูที่รูปต่อ ทีนี้ผมจะแปลงมัน ผมใช้ตัวนี้ครับ เป็นขั้ว micro USB หาซื้อได้ตามเน็ตนะ จุดที่จะติดตั้งก็คือจุดนี้ใกล้กับพอร์ตที่น่าจะเป็น USB เก่า เจาะรูตรงนี้ครับ ให้เข้ากับขั้วตรงนี้ ตัวถังมันสามารถเชื่อมได้นะฮะ ดีอย่างหนึ่งคือทำให้แน่นหนาขึ้น นี่นะครับ เจาะเสร็จแล้วก็ขัดเตรียมเชื่อม เวลาจะเชื่อมผมจะเชื่อมสายก่อนนะฮะ เห็นไหมครับขั้วไฟมันจริงๆ มันจะเป็นแค่2ด้านนี้ นี่นะฮะ ไอ้ขาอื่นผมเลยหักทิ้งกันว่า เกิดเรามองไม่เห็นขึ้นมามันเล็กมาก เราไปเชื่อมช็อตกันมันจะเข้าไปในวงจรหรือว่าอะไรสักอย่าง จริงๆแล้วมันไม่มีวงจรหรอก แต่ว่าผมกลัวพวกหม้อแปลงบางตัว หรือว่าเราไปเสียบกับคอมอะไรเงี้ยฮะ เอามาเสียบกับหัวไว้ก่อนจะได้เชื่อมง่ายๆนะครับผม เชื่อมสายออกมา นี่นะครับ บวกจะอยู่ฝั่งนี้ ลบจะอยู่ฝั่งนี้ ในกรณีที่หันขั้วมันเข้ามาทางนี้ แล้วก็แถวนี้ก็เอาตะกั่วลงก่อนเลยครับ แล้วก็อุ่นให้ร้อนเลย แล้วเอาตัวนี้แปะลงไป ตรงนี้ระวังนะครับ อย่าให้ขั้วข้างหลังมันไปช็อต ต้องเช็คดีๆ มิเตอร์เช็คดีๆ แล้วก็จ้ำครับ จ้ำขั้วบวกมาเข้าตรงนี้ นี่นะฮะ สังเกตดูลายนี้ ลายที่ผ่านไดโอดตรงนี้ อันนี้ขั้วลบปุ๊บ ก็จะมาจ้ำเข้ากับขั้วล่างตรงนี้ แล้วแต่จะเดินนะครับ แต่ว่าระวังหลีกเลี่ยงชุดแถวนี้ไว้ เพราะว่ามันจะมีโครงสร้างของตัวหม้อแปลงอยู่ นี่นะครับ ส่วนนี้เราไม่ได้ใช้ถอดออกไปเก็บได้เลย เก็บไปใช้งานอื่น ที่ผมทำก็คือเอาไดโอดตัวนี้ออก แยกวงจรออกไป เปลี่ยน R ตัวนี้นะครับ ตอนแรกมันเป็น 390 เปลี่ยนเป็น 150 โอห์ม แล้วก็นี่ R ที่ผมบอก 1.5 ผมไม่มี ผมเลยเอา 0.5 ใส่ ตัวนี้ครับเป็น R ของหลอดไฟ ผมใส่ 3.9 โอเค แล้วก็ตัวถังของมันนะฮะ เอาคัตเตอร์เจาะออกหน่อย นี่ อันนี้เราสามารถเอาไปเสียบกับหม้อแปลงโทรศัพท์หรือว่า power bank ก็ได้ นี่ครับที่ผมทดสอบ 24 มิลลิแอมที่ 4 โวลต์นะครับ 4.05 ถ้าเกิดไฟสูงกว่านี้กระแสมันก็จะลดลงไปกว่านี้ แต่พอดีผมไม่มีฐานที่ใกล้หมดก็เลยไม่ได้ทดสอบ โอเคครับผม ไม่มีอะไรค้างนะ โอเค ขอจบคลิปแค่นี้ครับ